สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะมารีวิวกล่องดินสอ ดี ไอ วาย ค่ะ อืม มาดูกันนะคะว่ามีอะไรข้างในโอ้ลุยกันเลยนะคะนี่ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้มาแกะกันนะคะ ไปแกะเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลา นี่ค่ะแกะยากอยู่นะคะ แล้วก็ควรให้ผู้ใหญ่ช่วยนะ ขอมีโคโรมิ โคโรมิ เย่ได้แยกกันสักที นี่มีอันนี้ฮะ มันคือของหน่อย อันหนึ่งมันก็จะคือกระดิ่งค่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งได้ยินไหมคะทุกคน แล้วก็นี้มันคือครีมค่ะ น่ารักไหมคะลายมัน อีกอันหนึ่ง มันมีสีขาวกับสีม่วงสีโปรดหนูเลยค่ะ นี่นะคะนี้มันคือที่รูดค่ะ รูดอย่างนี้ค่ะตอนนี้มันคือที่ใส่หลอดอันนี้เอาไว้ปีมนะคะ มีสองของโคโรมินะคะ ที่เขาเซ็นให้ด้วยค่ะ นี่มันคือตะเกียบค่ะ ตะเกียบพลาสติก โคโรมิ โคโรมิ โอ้ กระต่ายน้อยโคโรมิน่ารักจังอ่ะ สตรอเบอร์บูบีดูบีดู โอ้มีชื่อด้วยค่ะ ถ้าใครรู้บ้างก็ ก็ พิมพ์ไว้บ้างเลยนะคะ เราจะวางอันนี้ไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้มันก็จะคือลูกโป่ง ลูกโป่ง skeleton ค่ะ นี่คือตองไม้ค่ะ แล้วก็นี้คือตองไม้ใส่ถุงนะคะ ลูกอมค่ะ โปค่ะ ตองไม้อีกรอบค่ะ แค่มันคือสีม่วง ไอติมที่มีรูปน่ารักค่ะ นี่คือโฮโลมีค่ะ แม่เหมียวพอค่ะ โอเคนะคะแล้วก็ตอนนี้มัน อันนี้มันก็คือปู นี่นะคะทุกคนทั้งหมดอันนี้เลยนะคะ ตอนนี้มาจัดเรียงมานับกันนะคะว่าได้หมดกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ สิบสี่ สิบห้า มีสิบห้าชิ้นส่วนค่ะ มาเริ่มตกแต่งกล่องดินสอ ที่นะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้นี้การปาดค่ะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้หนู หนูทำอันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หนูก็ทำสีม่วงคนเดียวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเอาอันนี้ มาใส่กันเลยนะคะ มาตกแต่งกันเลยนะคะ หนูเริ่มอันเล็กค่ะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้หนูก็ใส่อันเล็กก่อนนะคะ ใส่อันเล็กก่อนค่ะ แบบ เอ็ม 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 ค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ เราต้องใช้ไม้นี้กระจิ้มอย่างนี้ด้วยนะคะ ชี้ แล้วก็กับโคโรมิค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวหนูก็ จะมาตกแต่งข้างนอกบ้างแล้วนะคะดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงามลอลิป๊อป โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราเกือบจะแต่งเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เหลือแค่อีกอันเดียวเองนะคะ ก็คือ โอเคนะคะนุนขอตอนนี้ ตอนนี้หนูทำกล่องดินสอเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย